สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูจะมาสอนทำแบบฝึกในเว็บ Liveworksheets นะครับ เมื่อนักเรียนคลิกลิงก์ที่ครูส่งให้แล้วเนี่ย มันก็จะเด้งมาที่หน้านี้ใช่ไหมครับ นักเรียนมาดูในส่วนประกอบของหน้าเว็บนะครับ ในหน้าแรกเนี่ยในส่วนแรกนะครับ จะมีช่องให้นักเรียนเติมคำตอบทางด้านซ้ายมือนี้นะครับในส่วนแรกก็จะเป็นการจับคู่นะครับนักเรียนก็เอาความหมายเนี่ยที่อยู่ทางด้านขวามือเนี่ยนะครับ นะครับมามาจับคู่กับคำศัพท์ในด้านซ้ายมือนะครับ ซึ่งเวลาจับคู่เนี่ยนักเรียนใส่แค่ตัวอักษรที่อยู่ข้างหน้านะครับอย่างเช่นตัวอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ย what นะครับ what แปลว่า อะไรใช่ไหมครับนักเรียนก็เอาข้อ d dog มาเติมนะครับ ข้อที่สองอ่าเนี่ยพอนักเรียนจิ้มไปในช่องเนี่ยนักเรียนก็จะสามารถพิมพ์ตัวอักษรได้เลยเนาะ ข้อที่สองเติมอะไรนักเรียนก็เลือกเลือกตัวอักษรไปเติมนะครับ ต่อไปมาดูในส่วน ที่สองนะครับตอนที่สองเนี่ยเขาก็จะให้นักเรียนเนี่ย นำคำที่เป็น question word เนี่ยทั้งหกคำเนี่ยนะครับ มาเติมนะครับเลือกมาเติมนะครับโดยให้ดูที่ คำถามกับคำตอบนะครับ ยกตัวอย่างนะครับข้อหนึ่งเนี่ยเขาถามว่าจุดๆ is my pen นะครับ เราไม่รู้เลยว่า my pen เนี่ยปากกาเนี่ยเขาจะถามว่าอะไรใช่ไหมครับ ให้นักเรียนมาสังเกตที่คำตอบที่เป็นตัวสีน้ำตาลนะครับคำตอบเขาบอกว่า is in the bag อ่ะ is in my bag นะครับโทษที is in my bag นะครับแปลว่า มันอยู่ในกระเป๋านะครับอ่ะ คำตอบเนี่ยเขาบอกแล้วว่าอยู่ในกระเป๋านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาน่าจะถามเกี่ยวกับ สถานที่ใช่ไหมอ่าในกระเป๋าเนี่ยลูกอ่านักเรียนก็เลือกคำตอบที่เกี่ยวกับการถามสถานที่เนี่ย มาเติมนะครับอ่านักเรียนก็ทำเหมือนเดิมครับนักเรียนคลิกเข้าไปในช่องเนาะนักเรียนก็พิมพ์ได้เลยนะ อ่าอันนี้ครูพิมพ์ให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะเนี่ยว่ามันสามารถพิมพ์ได้เนาะ นักเรียนก็พิมพ์คำตอบที่ถูกต้องนะครับ ทำให้ครบทั้งสิบข้อนะครับ อ่าหรืออ่า ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะครับอ่าข้างล่างนี้นะครับนักเรียนเห็น คิว อาร์ code นี้นะครับ คิว อาร์ code นี้เมื่อนักเรียนสแกนเข้าไปเนี่ย มันก็จะลิงก์ไปที่วิดีโอนะครับวิดีโอใน YouTube ที่ครูสอนเรื่องเรื่องนี้อยู่นะครับอ่านักเรียนก็ เข้าไปศึกษาในนี้ก่อนได้นะครับอ่า ต่อไปนะครับมาถึงขั้นตอนสำคัญนะครับก็คือการส่งงานนะครับส่งคำตอบ ส่งยังไงลูกอ่านักเรียนเมื่อทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับ มากดที่ finish นะครับ finish ปุ๊บอ่ามันก็จะขึ้น อ่ามันก็จะเด้งหน้าต่างอันนี้ขึ้นมานะครับจะมีทั้งหมดสามช่องใช่ไหมครับมีทั้งหมดสามช่อง อ่าในส่วนนี้เนี่ยอ่าถ้าเป็นพี่ป ห้า ป หกเนี่ยน่าน่าจะเคยทำมาแล้วเนาะในปีที่แล้วอ่าเดี๋ยวเรามาอธิบายอีกทีหนึ่งช่องแรกเราใส่ใส่ชื่อนะครับอ่าใส่ชื่อ อ่าสมมติของอ่าผมใส่ชื่อครูไปก่อนเนาะอ่าใส่ชื่อแบบนี้นะครับ ต่อไปช่องที่สองนะครับใส่ชั้นนะครับอ่านักเรียนก็ใส่ได้เลยอ่าสมมติ ครูอยู่สี่ทับหนึ่งนะครับครูก็ใส่แค่สี่ทับหนึ่งแบบนี้นะครับต่อไป School subject นะครับวิชานะครับอ่านักเรียนใส่ได้สองแบบเนาะจะใส่อังกฤษก็ได้นะครับหรือจะใส่ English ก็ได้นะครับอ่าเมื่อนักเรียนใส่ครบทั้งสามช่องนี้นะครับช่องแรกคือชื่อช่องที่สองคือชั้น ช่องที่สามคือวิชาเสร็จปุ๊บให้นักเรียนกด send นะครับ กด send คือกดส่งนะครับปุ๊บ อ่า อ่าเมื่อกดส่งแล้วนักเรียน อ่าจะขึ้น หน้าต่างอันนี้ขึ้นมานะครับแสดงว่านักเรียนเนี่ย ส่งคำตอบไปถึงครูแล้วนักเรียนก็กดโอเคนะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้นะลูกนะครับจะมีใบงานทั้งหมด สองใบงานนะครับซึ่งในใบงานที่สองเนี่ยเดี๋ยวครูก็จะส่งให้ในวันถัดๆต่อๆไปนะครับ เราก็จะใช้วิธีการเดียวกันเนาะก็คือเราจะทำกันใน Liveworksheets อันนี้เนาะแล้วก็ จิ้มพิมพ์คำตอบได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ